ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำมาตัวเลขนะครับจับชุด 2 ตัวเข้าชุดนะครับ ตัวเลขของเราก็อาจจะ นะอาจจะมีหลายตัวหน่อย แต่ก็ เอาไปดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบตัวไหนก็จัดนะครับ สูตรของเรานะครับเราก็ใช้ ตัวเลขที่ออกมาแล้วนะครับ ก็เอามาคำนวณต่อนะครับ ว่าจะออกมาหรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูกันเลยนะครับ เพราะว่าสูตรของเราก็เข้ามาก็หลายงวดนะครับ ก็เอาไปดูเป็นแนวทางเอาไว้นะครับ เลขที่ออกมานะครับ 481 ล่าง 90 นะครับ เราใช้10 หน่วยล่างนะครับก็คือ 90 นะครับ เราใช้ 0 นะครับ บวก 4 นะครับ0บวก4คงที่เราก็ได้มาที่เลข4นะครับ4บวก5ก็ได้มา9นะครับ9บวก3เราก็ได้มา2นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้เราก็ใช้9นะครับ คือหลักหน่วยหลัก10ล่างนะครับ คือเลข9นะครับ บวก8คงที่นะครับ เราจะบวก8ทุกครั้งนะครับ บวก4บวก8บวก4บวก8นะครับ ครับเราก็ได้มานะครับ9บวก8ก็ได้มาที่7 8 9นะครับ เลขที่ออกมานะครับก็คือนะครับ9879นะครับ ก็เข้ามาที่ 98 แล้วก็ 79นะครับ เข้าบนเข้าล่างนะครับ ต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับ598ล่าง 79นะครับ เราใช้9บวก4นะครับ ก็ได้มาที่3 3บวก5ก็ได้8 8บวก3ก็ได้1นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ เราใช้หลัก10ล่างนะครับ คือเลข7นะครับ ยกมาก็มาบวก8คงที่เราก็ได้มาที่5 6 7นะครับ เลขที่ออกมาก็คือ116ล่าง17นะครับ เข้าบนเข้าล่างนะครับ ต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับ เลขที่ออกมาก็116ล่าง17นะครับ เราใช้7บวก4นะครับ เราก็ได้มาที่1นะครับ1บวก5ก็ได้6 6บวก3ก็ได้9นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ หลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข1นะครับ ยกมาบวก8นะครับ ก็ได้มาที่901นะครับ เลขที่ออกมา690ล่าง60นะครับ เข้าบนเข้าล่างอยู่3งวดนะครับ ต่อมานะครับก็เข้ามาที่42นะครับ เข้ามาที่42ล่างนะครับ เลขที่ออกมาก็คือ593ล่าง42นะครับเข้ามาที่42นะครับ ต่อมานะครับก็เลขที่ออกมานะครับ เลขที่ออกมาก็คือนะครับ504ล่าง31นะครับ แล้วก็มาที่1331นะครับ เข้ามาที่เลขล่างนะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็เลขที่ออกมา504ล่าง31นะครับเราใช้ หลัก หน่วยล่างนะครับคือเลข1นะครับบวก4คงที่เราก็ได้มาที่5นะครับ5บวก5ก็ได้มาที่0นะครับ0บวก3ก็ได้มาที่3นะครับส่วนด้านนี้นะครับเราก็ใช้หลัก10ล่างนะครับคือเลข3นะครับ3บวก8ก็ได้มาที่1 2 3นะครับ เลขที่ออกมาก็คือ503ล่าง89นะครับก็เข้ามาที่03นะครับ งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับ503ล่าง89นะครับ เราใช้9นะครับบวก4นะครับเราก็ได้มาที่3นะครับ3บวก5ก็ได้มาที่8นะครับ8บวก3ก็ได้1นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้แล้วก็เหมือนเดิมนะครับหลัก10ล่างคือเลข8นะครับ8แล้วยกมาก็บวก8ก็ได้มาที่6 7 8นะครับ เลขที่ออกมาก็3 3 6ล่าง2 1นะครับก็ออกมาที่36นะครับ มาดูงวดนี้นะครับจะเดินต่อหรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับเลขที่ออกมานะครับ3 3 6ล่าง2 1นะครับเราใช้หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยคือเลข1นะครับบวก4เราก็ได้5นะครับ5บวก5ก็ได้0นะครับ0บวก3ก็ได้3นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้ก็เหมือนเดิมนะครับหลัก10ล่างคือเลข2นะครับ2ยกมาก็มาบวก8คงที่นะครับเราก็ได้มาที่0นะครับ เพิ่มแต้มมาเป็น1เป็น2นะครับเราได้มาที่0 1 2นะครับส่วนด้านนี้ก็503นะครับก็จับชุดมาก็เราก็จับ50 51 52นะครับ00นะครับ01 02แล้วก็30 31 32นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับ ครับผมได้จับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบตัวไหนก็จัดนะครับ ตัวเลขนะครับก็ย่อมมีเข้ามีหลุดนะครับก็อย่าลืมนะครับ เราจับชุดมานะครับจัดชุดมาด้านบนก็มี50 51 52นะครับ50 51 52นะครับ00 01 02นะครับแล้วก็30 31 32นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ชอบตัวไหนก็ จัดนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับเพราะตัวเลขเราก็คำนวณไปตามสูตรนะครับที่แนะนำมานะครับ แล้วก็มาบวก4แล้วก็บวก8นะครับลองไปพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ